มาค่ะทุกคนนะคะสำหรับกางเกงยีนนะคะแบงก์ก็จะเอาวิดีโอประกอบนะคะที่ถ่ายจากตัวกระจกให้ทุกคนดูไปด้วยนะคะเริ่มจากตัวแรกที่เราใส่กันอยู่เลยนะคะตัวนี้เป็นกางเกงยีนขาสั้นนะคะสุดฮิตสไตล์เกาหลีแถมเข็มขัดมาด้วยนะคะตัวนี้นี่ที่เราใส่อยู่นะคะให้ดูด้านบนก่อนก็จะประมาณนี้นะคะส่วนตัวเป็นคนที่สูง163นะคะที่สั่งมานะคะไซส์ S ค่ะทุกคนไซส์ S ของเขาอยู่ที่รอบเอว26นะคะก็หลวมแบบสบายอ่ะข้างหลังก็จะประมาณนี้ทุกคน ถือว่าโอเคเลยนะนี่ประมาณนี้นะคะมาค่ะทุกคนนะคะมากางเกงตัวนี้กันมาเฮ้ยเราว่าไปเราเหมือนแม่ค้า ขายของเหมือนกันนะเฮ้ยเราควรไปขายของปะเฮ้ยเราควรขายกางเกงว่ะแก นี่ตัวนี้นะคะประสบปัญหาในการสั่งเสื้อผ้าจริงๆค่ะทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมก็เอาเป็นว่านะคะเราสั่งมาเนี่ยผิดไซส์เยอะมากๆไซส์ของเขาค่อนข้างที่จะหลวมนะคะพอเราสั่งมาปุ๊บอะมันก็จะหลวมเกินกว่าเหตุอย่างเช่นตัวนี้เนาะเราสั่งไซส์ M มานะคะอันนี้มันเป็นผิดที่ตัวเราส่วนหนึ่งเพราะว่าก็คือเราวัดเอวเนี่ยด้วยความเดาแต่ทุกคนไม่ได้วัดจากสายนะตัวนี้ที่เราซื้อมาเนี่ย179 บาทนะคะแล้วก็สั่งไซส์ M มารอบเอวเขาบอก27 นิ้วเนาะก็สะโพก36ก็แสดงว่าเอวเราอะเล็กกว่า27นะคะเพราะว่าตัวแบงค์เองใส่แล้วแบบอ่ะก็มีความหลวมก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ความสูง163นะคะเมื่อเราใส่อ่ะถ้าสมมติแบบเราเอาไซส์ S มามันน่าจะเล็กลงประมาณนิ้วนึงเนาะก็ถือว่าไม่ได้กระชับมากนะ ประมาณนี้เนาะเราก็ต้องใส่แบบเข็มขัดนะคะนี่นะคะเราสั่งเข็มขัดมาจากร้านนี้นะคะทุกคนในราคา199 บาทนะคะเป็นเข็มขัดเพชรเทียมนะคะใส่มีความแบบเฮ้ยมันแบบไม่ได้มันต้องสวยนะว่าจะใส่แบบเป็นเข็มขัดฮิปเตอร์ที่มันเป็นสีดำๆก็ได้นะคะอยากจะให้เห็นใกล้ๆนะคะ นี่เป็นประมาณนี้ นี่เนาะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกางเกงเอวสูงนะคะขาบานเหมือนเดิมนะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะซื้อมาในราคา179 บาทตรงนี้มันจะมีความแบบกระเป๋าเป็นสีขาวนะคะนี่ข้างในเป็นสีขาวแบบนี้อ่ะสั่งไซส์ M มาค่ะ27 นิ้วเนาะรอบเอวนะคะถ้าเป็นไซส์ S ของเขาจะอยู่ที่26นะคะก็ต้องใส่เข็มขัดเหมือนเดิมค่ะทุกคน สภาพก็จะประมาณนี้ มาถึงตัวนี้กันบ้างนะคะก็จะเป็นขาบานเหมือนกันนะคะแต่ข้างล่างไม่ได้เย็บมุมนะทุกคนมันมีความตัดมานะคะก็ตามสไตล์เขานะคะเท่ดีนะคะมันมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะคะมันเหลือแบบเหลือเยอะมากทุกคนดู สังเกตดูนะคะนี่มันเหลือเยอะมากอะแกคือมันต้องตัดมาอีกประมาณนี้อันนี้เราต้องไปตัดเพิ่มแล้วก็เจาะเพิ่มประมาณนี้มันจะเป็นกางเกงที่แบบเฮ้ยมีความแบบรัดข้างบนได้ด้วยแบบเท่ฮิปฮอปโยกโยกต่างๆนะคะแล้วก็อันเนี้ยเราสั่งไซส์ S มาเว้ยแล้วก็ไซส์ S ของร้านคือ26 26ก็ถือว่าพอดีเป๊ะมานะคะตัวนี้กันบ้างนะคะตัวนี้จะมีความแบบเฮ้ยขาดนะคะตรงนี้เห็นไหมว่าจะมีขาดตรงหัวเข่าเฮ้ยมีความแบบเท่นะคะเนื้อผ้าเนื้อผ้าที่ใส่มานะคะไม่ได้หนาจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้บางจนเกินไปนะคะทุกตัวเลยแต่ว่าตัวนี้จะมีความแบบบางนิดนึงเหมือนรุ่นนี้มันจะมีความบางนิดนึงนะคะแล้วก็อันนี้สั่งไซส์ M มานะแต่ M ของเขาเนี่ยคือ26นะคะถ้าเป็นไซส์ S จะ25อ๋อซื้อมานะคะในราคา209 บาทค่ะทุกคน ตัวเมื่อกี้ก็209 บาทมาถึงขาสั้นกันบ้างค่ะทุกคนนะคะเราสั่งมาทั้งหมด4ตัวรวมตัวก่อนหน้านี้นะคะแต่ว่าในบรรดาทั้งหมดคือชอบตัวนี้สุดแล้วค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันแรดมากแรดในที่นี้คืออะไรทุกคนคือเราคิดว่ามันสั้นแล้วใช่ไหมยังไม่หมดแค่นั้นค่ะทุกคนนี่จ้ะ <laughs> ขึ้นวอล์กขึ้นไปอีกมาหนึ่งว่าใส่กางเกงในแต่ว่าเป็นกางเกงในแบบยีนนะคะ เจนนุ่งโบเวอร์แต่ว่ามันแบบมันยกขาสบายมากเลยนะเวลาเดินอะแกมันจะแบบดีมากหรือว่าขับรถอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ล้างแบบไม่ล้างน้องอะถ้าใครใส่กางเกงยีนหรือว่าใส่กางเกงที่มันคับๆอะทุกคนที่แบบทุกคนจะรู้ว่ามันจะล้างน้องอะใส่กางเกงยีนที่มันคับน้องๆจะหายใจไม่ออกนะคะแต่นี่คือสบายน้องมากเย็นมากเวอร์แต่ว่าถ้าเราแคร์สังคมหรือว่าสังคมตรงนั้นมันแบบชอบมองนั่นนี่นะก็อาจจะแบบ ผิดประสงค์นิดนึงนะคะเอาไว้ไปใส่เที่ยว มันก็มีความแบบทุกคนก็จะเห็นแบบอู้สั้นมากมันเหมือนใส่กางเกงในนิดนึงอ่ะ ก็เวลาใส่เสื้อผ้านะคะก็คอยบอกแล้วก็คอยสอนตัวเองตลอดว่าให้มันรู้กาลเทศะบ้างการแต่งตัวแบบไหนก็แต่งไปเถอะค่ะมันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกเนาะ แล้วก็ไม่ต้องมาเหยียดกันเรื่องการแต่งตัวนะคะคนอ้วนจะใส่แบบนี้คนผอมจะใส่แบบนี้ก็เรื่องของเขานะคะเงินเขาการแต่งตัวของเขาแต่ว่าถ้ามันผิดสถานที่หรือว่าไม่ถูกกาลเทศะอันนี้ค่อยมาว่ากันซื้อมาในราคา100นะคะ59 บาทเท่านั้นค่ะทุกคนแล้วก็ซื้อไซส์ L มานะคะไซส์ L ของเขาจะอยู่ที่26 นิ้วเนาะก็26โอเคเลยนะคะมาถึงตัวนี้กันบ้างนะคะอันนี้นะคะน้องดอกไม้เหลืองนะคะนี่ดอกไม้เหลืองเห็นปะจริงจริงจริง155 บาทนะคะตัวนี้ก็น่ารักนะแล้วก็เฮ้ยไม่ล้างดี ฉันชอบ มาถึงตัวสุดท้ายของเรานะคะน้องดำแต่ว่าไซส์มันจะแบบงงๆนิดนึงนะเอาดีๆคือแบบมีความงงตรงไซส์นิดนึงนะคะอันนี้เราซื้อไซส์ L มานะคะอยู่ที่26 นิ้วเนาะในราคา155 บาทแต่ว่า26 นิ้วแต่เหลือบานเบอร์เลยอะเหลือเยอะมากถ้าสมมติเราสั่งไซส์ S เดี๋ยวดูก่อนนะเขาแจ้งไซส์ S ไปแล้ว 23.5 อาจจะต้องใส่ไซส์ S นะสำหรับใครที่แบบตัวประมาณเท่านี้นะคะเท่าเขาก็สั่งประมาณ 23.5 ไซส์ S ดีกว่าคือแบบ แก ฉันสามารถแบบเฮ้ยสวัสดีค่ะได้เลยจ้า หิวไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยนะคะเป็นการรีวิวยีนส์นะคะที่ซื้อมาออกเสียงสุดไหมยีนนะคะที่เราซื้อมานะคะในราคาหลักร้อยนะคะจาก Shopee นะคะร้านนี้นะคะทุกคนไปอุดหนุนกันได้นะคะแล้วก็มีเข็มขัดด้วยเนาะสำหรับพ็อปวันนี้นะคะก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะโยนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เราด้วยนะคะเราไม่ค่อยได้อะไรจริงๆนะคะจากการทำ YouTube ถ้าวิวเยอะได้อยู่แต่ว่าวิวเราน้อยนะคะก็เป็นกำลังใจกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็นั่นแหละอย่างที่บอกนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคนทำให้ทุกคนจะได้แบบไปเลือกกันนะจ๊ะ โย